เจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเราเป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือสองขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะครับ มาดูกางเกงยีนลีวายมือสองตัวนี้นะครับจะเป็นสี midnight black นะก็คือว่าเป็นสีกลางคืนออกจะไปหา super black หรือว่าออกจะสีดำนะครับผม ขนาดตามป้าย W 33 L 32 Made in Haiti นะฮะเป็นงานประเทศเฮติสวยๆอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะขนาดวัดจริงเอว34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 ราคา 1,350 บาทเท่านั้นนะครับ สีด้านหน้ายังไงนะครับ สีกางเกงตัวนี้จะเป็นงานฟอกขาวมาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับเนี่ยฮะสีด้านหลังก็เช่นกันนะครับ ลูกค้า สีสวยเสมอตัวครับ ก็คือสีส่วนบนนี้จะเป็นการฟอกขาวมานิดหน่อยนะครับ กับข้างล่างไม่ได้ฟอกนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม กางเกงตัวนี้นะครับ สีสวยนะครับกางเกงตัวนี้ เนี่ยนะ Made in Haiti นะฮะ ปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิม กางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับเขาจะเป็นงานกระดุมโดยเฉพาะรุ่น 501 ยุคหลังมาเนี่ยนะฮะจะเป็นงานกระดุมจะไม่มีงานซิปเลยนะฮะถ้างานซิปเนี่ยจะเป็นงานยุคเก่างานวินเทจเลยนะฮะยุคใหม่ๆนี้จะไม่มีงานซิปนะฮะและก็ถ้าว่าร้านไหนมีกางเกงแบบว่าเป็นงานซิปเนี่ยที่เป็น 501 เนี่ยนะครับ จะมีราคาค่อนข้างจะสูงสุดเอื้อมเลยก็ว่าได้นะฮะในยุคนี้สมัยนี้นะครับ เพราะว่าหาไม่ได้แล้วนะครับ นอกเสียจากว่าจะเป็นงาน LVC Reproduct นะครับ งาน LVC ก็คือจะเป็นกางเกงที่เขาเคยผลิตในรุ่นปีพศเก่าๆนำมาผลิตใหม่หรือทำซ้ำนั่นเองนะฮะจะมีอยู่นะแต่ถ้าเป็นงานวินเทจจริงๆนี่ค่อนข้างจะหายาก ป้ายประเก็นสวยสมบูรณ์แบบป้าย Red Tab สวยงามสมบูรณ์แบบสกรีนสองข้าง Red Tab สกรีนสองข้างนะดูงานปลายขาอีกทีนะฮะ งานปลายขาจะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิมเย็บแบบด้ายเดี่ยวนะสีสดสอดคล้องสีกลมกลืนกับสีกางเกงนะฮะเป็นด้ายสีเทาดำนะฮะ สีกลมกลืนกันนะครับ สีด้านหลังและสีด้านหน้าดูกันไปครบแล้วนะครับ เนี่ยนะฮะกางเกงตัวนี้นะครับ สวยสภาพสวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างด้านหน้าก็จะมี ช่วงข้างบนจากส่วนนี้ขึ้นไปนะฮะจากส่วนนี้ขึ้นไปจะเป็นงานฟอกมาจากโรงงานผู้ผลิตนะครับ ไม่ได้มาจากการใช้งานนะครับ กางเกงตัวนี้จะเป็นการฟอกขาวนะครับ ฟอกขาวนิดหน่อยนะฮะจากโรงงานผู้ผลิตส่วนข้างล่างไม่ได้ฟอกนะครับ เพื่อ ให้กางเกงสวยคลาสสิกไปอีกในรูปแบบหนึ่งอีกหนึ่งรสนิยมนะครับ ย้ำอีกทีนะครับกางเกงตัวนี้ขนาดตามป้าย W 33 L 32 Made in Haiti ขนาดวัดจริง L 34 ยาวทั้งตัว 43.5 ปลายขา 8.5 ราคา 1,350 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูภาพนิ่งเพิ่มเติม สามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านของเราได้นะครับ ให้แอดมินเราถ่ายรูปให้ดูนะครับ ลูกค้าอยากจะดูภาพนิ่งกับแสงธรรมชาติที่อยู่ด้านนอกก็สามารถให้แอดมินเราส่งรูปให้ดูได้เลย หรืออยากจะดูกระเป๋าด้านในสายสกรีนไหมคือบางคนเนี่ยนะจะชอบกระเป๋าในสายสกรีน จะมีความเชื่อว่าเป็นของแท้นะครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะกระเป๋าด้านในซ้ายเนี่ยเขาจะสกรีนเฉพาะรุ่นฉลอง100ปีนะฮะจะไม่ได้สกรีนทั้งหมดโดยเฉพาะงานอเมริกานะฮะถ้างานอเมริกาหรือ USA เนี่ยฮะเขาจะไม่สกรีนเลยนะถ้าตัวไหนมีสกรีนเป็นรุ่นฉลอง100ปีนะครับ ตัวนั้นค่อนข้างจะแรงเลยนะฮะราคา ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากจะดูตัวไหนไซส์ไหนติดต่อเข้ามาที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านเรายินดีให้บริการครับผมขอบคุณครับ